ความอดทนสิ้นสุดลงนับจากนี้มันคือการเดินหน้าต่อลง
งานจะตรงหมดขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับวันนี้อยู่ในรถครับเสื้อส้มสสปัญญารัตน์ครับสสเขตนี้ คนกลางครับ
สมัครใช่ตอนที่สมัครท่านใหม่เทศบาลมาทำ
ออกข้างนอกได้ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นที่ดินอาคารเทศบาล
ใช่ใช่รวมถ่ายรูปหน่อยครับเพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวคุยไปด้วยนะถ่ายรูปด้วยครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญ
ใช่ อ๋อพี่ก๊อฟสวัสดีครับพี่มาจากไหนเนี่ยพี่ก๊อฟ
ไลฟ์เหรอ
อันนี้ไลฟ์อันนี้ถืออันนี้ถือไว้ไลฟ์อันนี้ถือ
อันนี้อันนี้ไลฟ์อยู่
ลงสอทอในวันนั้นจะได้มายืนในวันนี้นะ รอบหน้าห้ามพลาดนะ
เลือกไปแล้วอ่ะ <laughs> เลือกแล้วเรียบร้อย
อ้าวใช้เป็นช่างภาพเลยใช่ไหม
ครับหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
นี่ครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่ก๊อฟครับ อาจารย์เดี๋ยวส่งรูปให้ผมด้วยอ่ะกลับมาไลฟ์ต่อครับ ฮะ เป็นแอดมินแล้วต้องกลับมาไลฟ์ต่อด้วยนะครับนี่คืออาการ
ใช้อะไรครับว่าคิดว่าไม่มี
ไม่
เสียดายทำห้องสมุดให้เด็กดงตาลก็ยังดีเนี่ยมันเยอะเลยแล้วที่ใกล้ตรงนี้เดินไปอีกนิดเดียวเป็นเป็น
จริง จริงจริงจริง
กศนสกรมาเหมือน
แล้วคือพอเราผมอ่ะเป็นพระจอม
อันนี้จะเป็นรพสตเก่านะครับก็อาคารนี้ไม่ได้ใช้นะครับ
เก็บฝั่งตรงข้ามเนี่ยสิบกว่าห้องนะครับ
เขาอยากจะกลับ
เราเอาโซลาร์เซลล์ที่เขาบริจาคมาหรือว่ากระทรวงพลังงานที่เขาทำพวกกองทุนอะไรต่างๆอยากทำงานมากเพราะว่า
คืนชีพเขากลับมาให้เป็นประโยชน์กับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ
connection สำคัญ
ครับบางศรีเมืองครับผม
เดี๋ยวดูแผนที่ตรงนี้ก่อนครับ
ทางนู้นอันนู้นด้วยป่ะ
ใจกลางชุมชน่
ใช
ใจกลาง
น่าจะใช่ น่าจะมีสถานีตำรวจตรงนี้วิ่งออกวิ่งเข้ารับร้องบางคนโดนโกงไปในอินเทอร์เน็ตต้องแจ้งนัดที่เกิดเหตุก็คือในบางศรีเมืองนู่นต้องวิ่งแบบไปวัดแกในไกลมาก ไปหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยสองร้อยแต่ถ้าแจ้งตรงนี้ปั๊บสมมติเขาโดนโกงไปพันหนึ่ง ไปนู่นเหลือแปดร้อยแล้วคนก็ไม่อยากจะไปมาตรงนี้ได้แต่ไม่เต็มหน่วยอย่างน้อยอายัดบัญชีได้ก่อนทันทีใช่ไหมเราเราทำห้องแอร์ให้เขาหนึ่งห้องเจ้าหน้าที่สองคนอินเทอร์เน็ตมาให้คอมพิวเตอร์เดี๋ยวหามา
เป็นศูนย์รับแจ้ง
รับแจ้งปรินเตอร์
แจ้ง
ได้ทันทีไม่ต้องขังที่นี่ ไปขังที่เดิมก็ได้แต่ให้รับแจ้งที่นี่และทำเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินเอาเครื่องมือมาเอาอุปกรณ์การแพทย์มาเอาเจ้าหน้าที่มาเอาพี่ปุ๊กมาพี่พกเชิญครับพี่พก
พี่ฟุกเชิญครับ
การแพทย์ฉุกเฉินของจังหวัดนนท์นี่เขาจะสอน ซี พี อาร์ สอนการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเนี่ยหน่วยดับเพลิงอะไรของเขาคือเราได้บุคลากรที่ครบครันเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะช่วยเหลือประชาชนได้ครับทุกวันใครตายเนี่ยเขาก็เป็นคนนำพาผมไปสู่จุดวิญญาณ คนนี้ไปพาผมไปอาบน้ำศพใส่แพมเพิร์สทาแป้งเนี่ยคนนี้เขาเป็นคนนำไปตั้งแต่แรกนั้นเราก็มีวันนี้
เพราะว่าเอ่อปุ๊กเขาเป็นเอ่อหัวหน้า
ครับ
เป็นผู้บริหารการแพทย์
ผู้บริหารการแพทย์จังหวัดครับ
การแพทย์ของจังหวัดอยู่แล้ว
ดูแลงานเจ็บป่วยฉุกเฉินของจังหวัดนนท์ครับ
ร่วมกตัญญู
ที่ทางบางกลางเขามีการแพทย์ฉุกเฉินแล้วเขามีรถพยาบาลแล้ว
แต่รถหมดอายุแล้วครับ
ก็จะไป
ก็ไปบูรณะใหม่หมด
ใช่
บูรณะใหม่
ก็เนี่ยได้จะได้สื่อสารร่วมกันเพราะเราใช้เขาบ่อย ก็จะได้ทำงานร่วมกัน ไร้รอยต่อแน่นอนครับ
เสียดาย
เสียดายนะตรงนี้
จะมาใช้ประโยชน์
ถ้าเป็นศูนย์
สถานีบางศรีเมืองเดี๋ยวคนบางกลางก็จะได้มาแจ้งความที่นี่ได้บ้าง
สถานีอะไรวะ
สถานีย่อย
เจอกลับมาวิ่งแล้ว
บริการประชาชน
อ๋อ
ปกติเรา
เมื่อเช้าไปวิ่งกับนายกมา
ชาวบ้านผมบ่นชิบเป๋งเลยพอคนเกิดคนตายตายห้าทุ่มเที่ยงคืนเขาต้องไปแจ้งความแล้วเขาไปบางทีกำลังโศกเศร้าอยู่หาสถานีตำรวจเป็นสองชั่วโมงหาไม่เจอบางทีขับไป
สถานีอยู่บางกลางครับ
ไม่เป็น
มันไกล
ก็เลยก็เลยเนี่ยก็มีนโยบายพวกนี้แต่เป็นเสียงจากประชาชนทั้งนั้นนโยบายวงจรปิดครอบคลุมทั่วบางศรีเมืองไฟฟ้าแสงสว่างที่ต้องครอบคลุมเนี่ยสายไฟพวกนี้ไม่มีสัญญาณ
มันคือ
เนี่ยสายไฟพวกนี้ที่ไม่มีสัญญาณเนี่ยผมเอาลงเดี๋ยวจับสัญญาณไม่มีสัญญาณเอาลง เนี่ยพวกนี้สำคัญ
เสียดายไหม
เสียดายครับจริงๆเออเป็น
มีประโยชน์ไหม
มากเลยนะ
ถึงเราไม่ได้ทำ museum หรืออะไรก็แต่แต่ทำบริการประชาชน
ขออนุญาตครับ
เนี่ยสถานีตำรวจบางศรีสถานีย่อย
นายก asset อีกหนึ่งอย่างก็คือซอยสามที่เขาจะทำไอ้ที่ดินตรงนั้นน่ะนั่นก็ asset ของเราเอง
มีที่ดินพี่พี่พี่จุ๋มครับที่ดินตรงนั้น
อ่ะพี่จุ๋มอยู่นี่
เจ้าของที่ เทศบาลซื้อที่ดินสามไร่นี่เทศบาลซื้อที่เขาไป อันนี้เป็นเศรษฐีนีของบางศรี
เศรษฐีนี
อยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงซอยยี่สิบอ่ะ
ครับตรงข้ามมาโรเนีย
ซอยสามซอยสาม
ยังไม่ทำที่ขยะ
เขาจะทำศูนย์เด็กเล็กวางแผนทำศูนย์เด็กเล็ก
ก็คือทำเป็นศูนย์เด็กเล็ก
ครับ
ดีก็ดีก็ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาอาสามาช่วยออกแบบเหมือนสารกลาง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
แล้วก็ตรงนี้ดีอย่างมันมีที่อีกสามไร่นะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ค่ะ
เทศบาลมี
ผมไว้แล้ว
ตอนแรกผมจะทำศูนย์พักพิงสัตว์
บางกลางมีอะไรมั่งเปล่าวะ
ตอนนี้ก็เลยจะจะไปนู่น จะไปคุยพอดีจะไปคุยพอดีทางอบจเขาคุยแล้วว่าเขา
ไม่ซื้อที่ดินเลยไม่ซื้ออะไรเลย
แล้วคุณเอาสัตว์ไปไว้ที่เขาได้เดี๋ยวเขาจะใช้พื้นที่ไซน้อย
เขา
ก็เมิดกันหมด
รอบๆนี้มีประมาณสักกี่คน
อ๋อนั่นนะอบตเก่าใช่ไหม
ที่จะมาใช้ตรงนี้
ได้ได้
บางสีมันเล็กนิดเดียวบางสีมันเล็กนิดเดียวสาม
เข้าได้เลย
พันคนที่เป็นประชากรที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์อีกประมาณเกือบหมื่นกว่าคนเป็นประชากรแฝงเดี๋ยวผมจะดึงให้เข้าขึ้นทะเบียนให้เขาอยาก
เดี๋ยวรอนายกรับตำแหน่งแล้วเราเข้ามาสำรวจในนี้ถ่าย before ไว้ก่อน
ประตูดูแน่
แล้วเดี๋ยว after เดี๋ยว
แล้วแล้วตรงไหนที่บอกว่าจะเจาะทะลุที่บอกว่ามอเตอร์ไซค์ผ่านได้เดียวอยู่ด้านใน
เนี่ยซอยนี้มันจะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เจอเดี๋ยวเดี๋ยวจะผ่านไปเห็นถ้ามีเวลาอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวพาไป
มันไม่ทะลุ
มันไม่ทะลุมันจะมีแท่ง
คนหลอกไปกันโอ้เจ็บแอดมินเจ็บ
แต่ว่าเข้าได้แค่
มันเป็นเอกชนหรือเปล่า
เจ้าของหมู่บ้าน
สองหมู่บ้าน
เขาไม่ให้เข้า
ใช่แต่ว่าถ้าคุยได้เพราะว่าพื้นที่ของเยาวพันธ์เนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะและบางส่วนเนาะเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวลองคุยดูครับตอนนี้คือผมอะยืนอยู่ข้างรั้วบางศรีเมือง ข้อมูลที่ได้ทั้งหมด
ตำบลบางศรี
ได้จากเทศบัญญัติที่ไปโหลดมาเท่านั้นเองครับการกระซิบ
ในผมผมว่าจะถามความสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับปลัดคนปัจจุบันเป็นไงบ้างครับ
แนบแน่นพอสมควร
แน่นๆเลยนะโหเยี่ยมเลยผมไปเจอบางคูวัดไม่แน่นเลย
เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน
โอ้ย
อันนี้คุยได้
แล้วเขาเป็นคนตรงฉินเหมือนกันเพราะฉะนั้นสบายทำงานตรงไปตรงมาเหมือนกัน
น่าจะไม่มีปัญหาอะไรถ้ารับรองมาก็ได้ทีมจาก
คิดว่าขับเคลื่อนนโยบายได้
ให้ช่วยกันเป็นยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนก็จะทำให้เร็วขึ้น
น่าจะอีกอัน
ครบครบยังครับที่นี่จุดที่จะไปดู
ตรงนี้น่าจะ
จุดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ดูท่อพญานาคอีกสักที่หนึ่งอันนี้อันนี้หนัก
เหลือเหลือเวลาเวลาอีกชั่วโมง
อะไร
อีกหนึ่งชั่วโมง
ได้เลยครับ
ว่าไง
นี่นายก
วัดป่าอะไรนะครับเดี๋ยวไปวัดป่าอะไร
นายกที่จอดรถอันนี้คือไม่ใช่ของเทศบาลเนาะตรงนี้ไม่ว่าตรงนี้เนาะแสดงว่า
สนามพี่พี่แคทพี่แคทครับ ที่จอดรถตรงนี้ของของของนี่ไหม
ของเทศบาล
ที่ที่จอดรถตรงนี้ครับของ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 ที่นี่ไหม
ว่า
ใช่อ่านี่ใช่ใช่ครับ
แน่นอน
อันนี้ของวัดที่วัด
เนี่ยที่นี่ก็ข้อมูล
ใช่อันนั้นของที่นี่
ใช่อันเดียวกัน
ไม่ได้ใช้งานก็เลยชาวบ้าน
เดี๋ยวผมขออนุญาตรวมอีกทีได้ไหมเมื่อกี้นายกตุ้ยยังไม่ได้ถ่ายเลย
มามามา
อีกทีรวมอีกทีขอรวมอีกทีรวม
พี่กอฟ
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้
อ่าอันอันนี้ถือไลท์
ถ่ายไลฟ์
อ่านี่คือการให้ประชาชนมีส่วนประชาชนมีส่วนร่วม
มาครับผม เดี๋ยวผมถือกล้องไลฟ์สดให้อยู่นะครับผม โอ้ยน่ารัก อาเชิญครับเชิญครับผม
พี่เชิญครับเชิญมากลาง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับผม
นี่นี่พี่เชิญครับพี่เชิญเชิญเชิญพี่ทุกคนเชิญครับพี่ชาติเชิญครับทุกคนเชิญครับเชิญเชิญมากลาง
เอาบางกลางเชิญค่ะบางกลาง
ผู้ใหญ่นะครับ
เจ็ดเจ็ด
กันกันไม่เป็นไรเลยให้เอ็นนี่ก็มันแน่นก็มันแน่นอ่ะบีบหน่อยบีบหน่อย
บีบหน่อยบีบหน่อยนะครับ
ขออนุญาตขยับเลยนะครับลงรถลงรถลงรถ
กัน
ครับผม
ครับขอโทษด้วยครับกันพลัง
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามรูปหนึ่งครับ นิ้วไลค์ครับไลค์ครับหนึ่งสองสามสู้ครับผมสู้สู้ โอเคครับ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
เอากล้องกล้องนี้ครับกล้อง
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกรูปหนึงครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะอีกนิดนึงเนี่ยสิ่งที่พี่ฝันอยากเห็นก็คืออยากได้เทศบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดถ่ายคลิปจังหวัดถ่ายคลิปที่จังหวัดขอบคุณครับ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ก็พูดเลยวันนี้พี่
ห้ามร้องไห้นะ
วันนี้พี่เป็นสสพื้นที่มากับคณะกรรมการจังหวัดและพาหัวหน้าเท้งพร้อมกับนายกเชิญบางบัวทองเอ้ยไม่ใช่สสเนี่ยมาสำรวจไอ้เศษอะไรทรัพย์สินอะไรของเพื่อจะทำนโยบายในด่วนหนึ่งปีสี่ปี แล้วก็ขอให้พี่น้องช่วยกันให้กำลังใจพรรคประชาชนในการทำงานท้องถิ่นและระดับชาติบลาบลาบลาประมาณนี้
สวัสดีครับ
มีดีเจของใครดีเจของใคร
พี่หนึ่งเข้ามา
มีทุกอย่างเลย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับสี่คนครับ
พี่อ้อยเข้าเฟรมนี่ถึงไหมโอ้ยตัวเล็กมาบางบัวทองใช่ครับ
เชิญครับ
ไม่เป็นไรครับ
วันนี้นะคะเป็นวันที่พี่รัฐเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงนะคะ มีความฝันว่าอยากจะเห็นเทศบาลบางกลางและบางศรีเมือง ซึ่งเป็นพื้นที่ของพี่รัฐนะคะสสปัญญรัตน์เขตสองอยากเห็นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเทศบาลพรรคประชาชน เราจะได้ทำงานอย่างไร้รอยต่อค่ะวันนี้ก็เชิญหัวหน้าเท้งนะคะมาดูพื้นที่ปัญหาที่เราเคยเจอปัญหาที่เราพบในพื้นที่ ก็เลยนำปัญหานั้นมาเป็นนโยบายของเราที่เราจะได้ทำตอบตอบสนองการของพี่น้องประชาชนค่ะวันนี้ก็ไปดูเรื่องปัญหาน้ำท่วม ปัญหาน้ำรอระบาย แล้วก็มาดูทรัพย์สินของเทศบาลที่มีแล้วใช้งานไม่ได้ เราจะได้มาปรับปรุงบูรณะให้ใช้งานให้ได้ค่ะวันนี้เชิญหัวหน้าเท้งพูดกับพี่น้องชาวบางศรีเมืองและบางกลางนิดนึงค่ะ
ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับต้องบอกว่าทั้งของสองเทศบาลเนี่ยพื้นที่ไม่ใหญ่มากแต่งบประมาณเยอะนะครับสองละสองร้อยกว่าล้านนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราลงมาดูพื้นที่เพื่อที่จะได้เห็นว่ามีทรัพย์สินหลายๆอย่างอย่างนี้ก็เป็นศูนย์อนามัยที่สร้างมาแล้วปล่อยทิ้งร้างนะครับก็ทางนายกแป๊ะนะครับก็มีนโยบายเพื่อที่จะทำเป็นศูนย์สถานีย่อยนะครับในการรับเรื่องร้องเรียนแจ้งเรื่องกับตำรวจนะครับรวมถึงพัฒนาเป็นห้องสมุดก็ได้นะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ในการใช้สอยร่วมกันก็ได้
การแพทย์ฉุกเฉินด้วย
การแพทย์ฉุกเฉินด้วยนะครับก็ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างนะครับเดี๋ยวช่วยกันพัฒนามีเรื่องน้ำท่วมด้วยนะครับก็ไปดูเรื่องเครื่องสูบน้ำที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นอุปกรณ์แมนนวลอยู่เราก็จะทำให้มันเป็นอุปกรณ์อัตโนมัติได้ฝนตกมาไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่วิ่งไปคอยเติมน้ำมันไปคอยสตาร์ทเครื่องนะครับก็เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้นะครับนั่งตุ๊ก ๆ มากับพี่แป๊ะตลอดทาง บอกมาตลอดทางเล่าได้หมดเลยครับผ่านร้านนี้ใครเป็นใครนี่แสดงให้เห็นว่าทำงานละเอียดมากนะฮะแล้วก็นายกที่ลงรายละเอียดแบบนี้แหละคือนายกที่สามารถพัฒนาแก้ไขปัญหากับเราได้ครับ
ก็เดี๋ยวอยากให้จับมือกันหน่อยค่ะเทศบาลของเทศบาลหัวหน้า
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
สัญญาว่าจะทำงานเพื่อประชาชนค่ะ
แบบไร้รอยต่อ แต่มวยทะเล
โอเคค่ะ
มวยทะเลมวยทะเล
มวยทะเลเจอแน่ มวยทะเลนะ
เดี๋ยวเราไปต่อที่
ไปลูกจะไปไหน
วัดป่าวัดป่าบอกพี่แก
เพราะว่า
น้ำครับ
โควต้าของเขายังไม่หมดเขาจะใช้โควต้าเขาเต็มที่
เหลืออีกชั่วโมงนึงอ่ะ
โควต้าเขาอ่า
สามครึ่ง
สามโมงครึ่งเขาใช้
ชั่วโมงนึงที่เต็มที่
เหลือให้บางกลางหน่อยก็ดีนะจ๊ะ
รถส้มขึ้นรถรถส้ม
ไปด้วยกันไหมพี่ก๊อฟไปป่ะมามามา เดี๋ยวบางกลางมาเราขอบคุณครับครับบางสิ่งของเรา ดีนะเรานครนนท์เราเป็น
เอาไหนขึ้นงั้นเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้น
ได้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 
ไปไปที่ไหน
ไปที่วัดป่าใดๆวัดป่า ที่รัฐจะต้องต้องเหมือนเดิมกับผมไหม
ได้ยินชื่อมาบ่อยมากเลยชื่อคนมากเลยมีหลายที่
มันมีหลายที่ค่ะวัดป่าเลไลมันอยู่สุพรรณก็มี
อ่ะต้องต้องอยู่นู่นอยู่นู่น ใช่ไหม
ใช่ใช่
น้องกิตมานั่งกับพี่มาอ๋อนั่งนี่ใช่ไหม
แอนสู้ชีวิตมากถูกต้องครับ งานชั้นตำรวจขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับวันนี้อยู่ในรถครับเสื้อส้มสสปัญญารัตน์ครับสสเขตนี้ คนกลางครับ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า